หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐขนขุนพลช่วยลูกพรรคหาเสียงย้ำพรรคอยู่คู่คนไทยตลอดกาล ส่วนหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐขนขุนพลนะคะช่วยลูกพรรคเลือกตั้งซ่อมสสเขตหนึ่งชุมพรและเขตหกสงขลายืนยันพรรคจะอยู่คู่คนไทยไปตลอดกาล พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงช่วยนายชวลิตอาจหารผู้สมัครเลือกตั้งสสเขตหนึ่งชุมพรโดยมีแกนนำคนสำคัญร่วมขึ้นเวทีด้วย พลเอกประวิตรกล่าวว่าพรรคพลังประชารัฐจะมุ่งมั่นทำงานเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นและขอให้มั่นใจว่าพรรคพลังประชารัฐจะอยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไปอย่างเข้มแข็ง
เราได้พยายามทำทุกอย่างให้กับประชาชนให้อยู่ดีกินดีให้มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทุกคนโดยที่ไม่ว่างว่างเว้นว่าใครเป็นใครเลยนอกจากนั้นเรายังช่วยคนจน โดยการปลดหนี้ปลดสินต่างๆให้มากมายนะครับ
จากนั้นเมื่อวันที่ สิบ มกราคมพลเอกประวิตรยังได้ขึ้นเวทีปราศัยช่วยนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ผู้สมัครสสเขตหกสงขลาพร้อมอ้อนประชาชนขอคะแนนโดยระบุว่าพรรคพลังประชารัฐใจถึงพึ่งได้และรักคนใต้มากที่สุดยืนยันว่าพรรคจะมุ่งมั่นทำงานเพื่อประชาชนเห็นได้จากผลงานที่ผ่านมาที่เป็นพรรคแกนนำในรัฐบาลชุดนี้